ก็นะครับก็เดี๋ยวทางผมนะครับได้รับมอบหมายนะครับจากทางหัวหน้าพรรคแล้วก็ทางท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับก็ให้มารับหนังสือจากทนายอั๋นนะครับ ก็ยืนยันว่าพรรคประชาชนของเราก็ติดตามนะครับการทำงานของรัฐบาลแล้วก็ติดตามตรวจสอบอย่างเต็มที่นะครับอย่างล่าสุดในกรณีของขบวนการนะครับสแกมเมอร์หรือว่าอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ พวกแก๊งหลอกลวงออนไลน์ต่างๆนะครับก็ถือว่าอยู่ใน เป้านะครับที่พวกเราจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับส่วนในเรื่องของข้อสังเกตนะครับที่ทางทนายอั๋นเนี่ยได้กรุณานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโยกย้ายข้าราชการก็ดีนะครับหรือคดีต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับเราก็มีการมอบหมายนะครับให้สสของพวกเราแต่ละท่านแต่ละทีมนะครับได้จับตาดูนะครับแล้วก็ จะ พิจารณานะครับที่จะดำเนินการนะครับโดยใช้กลไกของสภากลไกกรรมาธิการนะครับนะทั้งหมดทั้งปวงนะครับตามความเหมาะสมนะครับอย่างเต็มที่ต่อไปนะครับ มีคำถาม
ถ้าปิดสภาแล้วถ้าเปิดสภามาใหม่ที่โอกาสที่จะเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจก็มีใช่ไหมคะ
ก็มีครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเรายืนยันที่จะใช้กลไกนะครับของตัวสสเองนะครับหรือแม้กระทั่งกลไกของกรรมาธิการเนี่ยในการที่จะผลักดันนะครับเรื่องที่รัฐบาลควรดำเนินการเนี่ยให้ดำเนินการอย่างจริงจังมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้ผมคิดว่าทั่วโลกนะครับไม่ใช่แค่ประชาชนคนไทยเท่านั้นก็ให้ความสนใจกับการปราบปรามนะครับแก๊งเครือข่ายสแกมเมอร์นะครับเครือข่ายการหลอกลวงออนไลน์ที่ณวันนี้มันไม่ใช่แค่การฉ้อโกงละแต่เป็นศูนย์รวมของความชั่วร้ายของโลกนะครับซึ่งพัวพันถึงการค้ามนุษย์ศูนย์กักกันการใช้แรงงานนะครับหรือเหยื่อค้ามนุษย์ในการที่พาเอาเหยื่อมาหลอกเหยื่อในประเทศของตนเองนะครับอันนั้นก็ผมคิดว่าก็สร้างความเสียหายมหาศาลให้กับโลกนะครับคือไม่ใช่แค่วาระของประเทศแต่เป็นวาระของโลกเลยนะครับในเรื่องของสแกมเมอร์ซึ่งทางคุณรังสิมันต์ทางผมแล้วก็อีกหลายๆท่านเนี่ยนะฮะก็ติดตามตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็พยายามที่จะผลักดันให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินการอย่างจริงจังนะฮะให้ถึงที่สุดนะครับ
แต่ฟังจากที่คุณวิโรจน์พูดเมื่อกี้ค่ะแนวโน้มเหมือนกับว่าจะใช้กลไกทางสภาคือกรรมาธิการมากกว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจจะไปให้น้ำหนักในเรื่อง
ผมคิดว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คงต้องพิจารณานะครับว่าถ้าหากรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดที่เป็นรูปธรรมเนี่ยที่ชัดเจนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเราตรวจพบนะครับหรือมีข้อสงสัยว่าอาจจะมีความเกี่ยวพันนะครับความเกี่ยวโยงนะครับในฐานะผู้ร่วมกระทำผิดด้วยนะครับหรือว่าสนับสนุนการกระทำความผิดหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปล่อยให้เครือข่ายของแก๊งสแกมเมอร์นะครับจากกัมพูชาเข้ามาอาละวาดและมาหาผลประโยชน์ในราชอาณาจักรเนี่ยผมว่าก็อาจจะนำไปสู่การเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
บทบาทในเวทีอาเซียนค่ะที่ว่าทางรัฐบาลไทยจะพบกับผู้นำในประเทศต่างๆเนี่ยค่ะที่มองว่าเราควรจะ การผลักดันยังไงบ้างคะให้เกิดการร่วมกันในการแก้ไขปัญหา
ผมคิดว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะครับคงต้องมี2เรื่องนะครับที่ต้องตอบนะครับหรือชี้แจงกับนานาชาตินะครับ เรื่องแรกนะครับคือเรื่องมาตรการภายในประเทศนะครับว่าบทบาทของปปงนะครับกลตนะครับแล้วก็ตำรวจไซเบอร์หรือว่าบชสทเนี่ยจะดำเนินการนะครับนะฮะสืบสวนสอบสวนขยายผลนะครับแล้วก็ลากคอนะครับเครือข่ายของแก๊งสแกมเมอร์นะครับที่แฝงตัวเข้ามาอยู่ในประเทศไทยมาลงโทษได้อย่างไรนะครับจะออกกฎระเบียบบังคับใช้กฎระเบียบอะไรนะครับในการที่จะเปิดเผยตัวตนนะครับแล้วก็รายงานเส้นทางการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Travel Rule แล้วก็ที่เป็นการเปิดเผยรายงานนะครับ ตัวตนของผู้โอนนะครับแล้วก็ผู้รับโอนของสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับหรือกรณีของการเปิดเผยนะครับผู้รับประโยชน์ที่แท้จริงหรือว่า Ultimate Beneficiary Owner หรือ UBO ซึ่ง ความโปร่งใสและการเปิดเผยเส้นทางทางการเงินเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่โจรสแกมเมอร์เนี่ยกลัวที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลจะต้องเร่งสั่งการผมยืนยันครับว่า ก๊กอานนะครับหรือว่าเครือข่ายของเฉินจื้อนะครับที่เข้ามาอาละวาดในประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถดำเนินการได้ด้วยเพียงลำพัง ของคนของประเทศเขาผมยืนยันว่าจะต้องมีเครือข่ายของประเทศไทยนะครับซึ่งอาจจะเป็น นายทุนของคนไทยหรืออาจจะเป็นกลุ่มการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเข้าไปสนับสนุนหรืออาจจะมีส่วนรู้เห็นด้วยก็ต้องลากคอนะครับมารับโทษตามกฎหมายนะครับแล้วก็ดำเนินการในเรื่องของการยึดอายัดทรัพย์นะครับให้ตกเป็นของแผ่นดินให้สิ้นซากนะครับเพราะว่าเงินเหล่านี้ก็เป็นเงินที่หลอกพี่น้องประชาชนคนไทยและเอามาปล้นเอามายึดประเทศไทยเสียเองซึ่งผมคิดว่าเป็นพฤติกรรมที่ต่ำทรามอย่างมากนะครับ